บ่ได้รูดธรรมดาเด้อรูดมอปอง
สวัสดีครับ พบกับป๋องแป้งสมุนไพรเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาถ่ายสมุนไพรตัวเดิมที่เคยถ่ายนะครับ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกครับ มาดูกันเลยครับว่าเขาคืออะไรครับผม นี่ครับนี่ ขึ้นอยู่ข้างทางพอดีเลยครับ เพิ่งขับมาจากกินก๋วยเตี๋ยว นี่ครับนี่ ดูดอกเขานะ นี่คือเถาวัลย์เปรียงนะครับ นี่ ลักษณะใบเขา ใบของเขานะครับ นี่ใบ อ่อนใบอ่อนเขานะครับยอดอ่อนเขานะครับ นี่คือลักษณะดอกของเขานะครับ นี่สีขาวสวยนะครับ ถ้าออกดอกเยอะพร้อมกันเยอะสวยนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวสมุนไพรหลายตัวออกดอกครับ ก็เลยพามาดูนะครับเนี่ยใบเขาเถาของเขาเถาวัลย์เปรียงหรือว่าเครือตาป่านะครับเนาะ นี่แหละครับ สรรพคุณของเขานะครับ ผมนะ สรรพคุณของเขานะครับ ผมใช้แค่เถาเขานะครับ หรือว่าเถาของเขานี่ครับนี่เถาครับ แต่ต้องเป็นเถาที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ที่ว่าระดับที่เขามีอายุหลายปีครับ หรือหลายเดือนประมาณเนี้ย ครับ ผมนี่ครับ ถึงจะเป็นยาได้นะครับ ผมสรรพคุณก็คือช่วยผู้หญิงนะครับ ช่วยผู้หญิงที่ทำให้ขับฤดูได้นะครับ ผมหรือว่าสูดีหลังคลอดนะครับทำให้มดอู่เข้าอู่เร็วขึ้นนะครับ วิธีใช้ยังไงก็เดี๋ยวผมลงในคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมนี่แหละครับนี่ ช่วยผู้หญิงขับเลือดเสียนะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญยังดีนะครับสำหรับคนมีอายุนะครับ แก้เจ็บแข้งเจ็บขาครับ แก้ปวดแข้งปวดขานะครับ ผมนี่ จะเยอะมากในภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ ภาคใต้ไม่มีนะครับ ผม นะครับผมนี่อยู่ข้างทางมีมอเตอร์ไซค์นิดมีรถผ่านนิดนึงนะครับ นี่แหละครับนี่ แหละครับนี่ แก้ปวดเส้นปวดขาปวดเอ็นนะครับ ผมนี่หลายโรงพยาบาลก็เอาไปใช้นะครับ ภาคใต้ไม่มีนะครับ แต่ภาคใต้เขาก็สั่งไปเยอะนะครับ คนแถวภาคใต้เขาสั่งไปเยอะนะครับ แต่ว่า นะครับ ผมแก้ปวดเส้นปวดเอ็นท่านใช้ก็ดีนะครับ ดองเหล้าก็ได้นะครับ ผมทำให้ สู้นะครับ สู้นะครับใกล้ ใครที่นกเขาไม่ขันในนี่นะครับเถาวัลย์เปรียงครับ ผมดีนะครับ ผมสำหรับท่านชายนะครับ ผู้หญิงก็ดีครับ ผู้หญิงนี่ก็ต้มกินแทนน้ำนะครับ เพื่อเป็นการขับเลือดเสียออกนะครับ ผม ครับผมขับเลือดเสีย เนี่ยครับเถาเขาจะเถาใหญ่นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ในป่าจริงๆเป็นป่าชุ่มน้ำนะครับ ห่างจากบ้านนะครับ เนี่ยวันนี้เขาออกดอกก็เลยพามาถ่ายให้ดูกันนี่ดอกเขา สรรพคุณเขาก็เยอะแยะครับ นี่หวัดไม่ไหว แต่โรงพยาบาลเขาก็ทำเป็นตอนนี้คุณหมอออกเสียงก็ทำเป็นแคปซูลนะครับใครปวดแข้งปวดขาสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผม เบอร์โทรนะครับผม 0642941571 ครับครับผมเขาอยู่ในป่าชุ่มน้ำครับเรือป่าทามนะครับมีแต่ เครือใหญ่ๆพี่น้องท่อแขนท่อนแต่ถ้าจะใช้ทำยาต้องใช้2 นิ้วขึ้นไปนะครับเนี่ยใหญ่ประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นตัวยาเขาอ่อนเขาไม่ได้นะครับ ต้องเถาแก่เขาเท่านั้นนะครับ ครับ จะตากแดดจะเลือดไม่ตากต้มกินเลยก็ได้นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ช่วยขับเลือดเสียนะครับนี่ สวยๆครับนี่พี่น้อง นี่แหละครับนี่ นี่แค่ ซุ้มเดียวนี่ธรรมดามันจะออกเยอะเนาะแต่ก็เราสั่งข้างบนข้างในเราก็มีนะครับ ดอกเต็มไปหมด สวยครับช่วงเนี้ย เนี่ยแหละครับพอหน้าจะเข้าไปฝนต้นหนาวปุ๊บ สมุนไพรหลายตัวก็จะออกดอกครับช่วงนี้ก็จะได้เจอแต่ถ่ายแต่ดอกสมุนไพรนะครับดอกไม้เป็นดอกไม้ดอกสมุนไพรนี่ก็อันแรกก็เป็นเถาวัลย์เปรียงก่อนนะครับ ใครที่เจ็บแข้งเจ็บขาใช้ได้เลยนะครับตากหั่นแล้วไปตากแดดก็ต้มน้ำนะครับต้มกินเลยนะครับ ปวดเขาจะคลายเขาจะช่วยเรื่องปวดแข้งปวดขาได้ดีนะครับผมนี่สำหรับคนแก่ๆเนาะใครแก่ผู้หญิงก็ยิ่งใช้ดีนะครับเป็นสมุนไพรที่เหมาะกับท่าน คุณผู้หญิงนะครับ นี่แหละครับ ไปเลยครับนี่ ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับนี่อยู่ข้างทางพอดีเลยครับนี่ เนาะครับเนาะดูไปเรื่อยๆนะครับ ดอกเขาออกเยอะนะครับ เถาเขาเล็กนิดเดียวเองท่านผู้ชมเถาเล็กเขาเถาใหญ่เขาอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ในน้ำนั่น ครับนี่นะครับโอเคนะครับ ฝากไว้นะครับผม